Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีประเด็นดราม่าค่ะคุณผู้ชมค่ะของเซเลบริตี้ชื่อดังสองท่านค่ะก็คือคุณแก๊ปกับอาจารย์มาร์กนั่นเองในเรื่องของการทำบุญบริจาคสร้างภาพ ไม่รู้จะจริงเท็จแค่ไหนสงสารแล้วก็น่าเห็นใจมากก๊อฟแก๊ปจะวิดีโอคอลไปหาทั้งคู่ตอนนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยละใครกันหนอละช่างเมาซะจริงๆแล้วถ้าอยากรู้ความจริงแล้วก็ต้องต่อสายถึงเขาทั้งคู่กันเลยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะส่งตรงจากสตูตอนนี้เลยค่ะวิดีโอคอหาเซเลบริตี้ชื่อดังตัวแม่แฟชั่นสองท่านวันนี้ก๊อฟแก๊ปเนี่ยทราบมาว่าตรงพอดีเลยกับวันที่จะออกไปทำบุญบริจาคใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาร์คกับน้องแก๊ปเนี่ยทำกิจกรรมประจำในเรื่องของการช่วยเหลืออ่าอ่าสังคมอย่างดัดเดือนนี้นะครับมาก็หุ้นกันคนละครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นการบริจาคข้าวให้กับผู้ป่วยที่กลับบ้าน
พี่มาร์คค่ะต้องถามนิดนึงค่ะการที่พี่มาร์คเนี่ยออกไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยพี่มาร์ครู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆวันนี้มันก็รู้สึกว่าทุกคนไม่ไม่ชอบที่อยู่ในภาวะเนี่ยอันโหดร้ายอย่างนี้นะครับมันก็แค่รู้สึกว่าช่วยเหลือตามความรู้สึกเราที่หลายๆคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยต้องถามก่อนว่าข้าวกล่องที่นำไปบริจาควันนี้เนี่ยสองคนทำกันเองหรือเปล่าคะ
ทำกันเองครับสองคนทำทั้งหมดสี่วันนะครับในการที่เอาไปบริจาค
ใช่ครับ
ก๊อฟแก๊ปเนี่ยได้ข่าวดราม่ามาค่ะช่วงหน้าขออนุญาตถามคำถามอาจารย์มาร์คกับคุณแก๊ปได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับหัวข้อดราม่าของทั้งคู่ค่ะพักสักครู่ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาฟังเรื่องจริงจากปากของสองเซเลบริตี้ผู้ใจบุญหัวใจพองโตกันต่อ
เบรกนี้เข้ามาแล้วค่ะก๊อฟแก๊ปจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องดราม่าค่ะในโลกโซเชียลทราบว่าทั้งสองท่านเนี่ยช่วยเหลืออยู่ตลอดอาจารย์มาคะเวลาโดนดราม่าแบบนี้ค่ะว่าแบบแต่งตัวสวยไปวันๆไม่ช่วยเหลือประชาชนคนไทยอาจารย์มาร์ครู้สึกไงบ้างคะ
จริงๆก่อนอื่นมันก็ต้องบอกว่าเรารู้เรารู้จักตัวเราว่าเราทำอะไรนะครับแล้วหลายคนอาจจะไม่รู้และไม่ได้ติดตามเราแต่สิ่งสำคัญวันนี้คนอื่นเจอปัญหามันก็เจออย่างเรื่องของการขาดทุนในการทำงานที่สำคัญนะครับสิ่งที่เราทำเราช่วยได้แต่เป็นองค์กรซึ่งเราไม่สามารถช่วยคนตามตามแบบกับส่วนตัวได้ก็มีเยอะมากเลยครับเราไม่ใช่มูลนิธิอะไรซึ่งเราก็มีปัญหา
อย่างที่อาจารย์มาร์คพูดถูกต้องคือเหมือนตัวเราเองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่แล้วเราเนี่ยช่วยเหลือสังคมอยู่เรื่อยๆตามภาวะความเหมาะสมที่เราเนี่ย ทำอยู่บางครั้งเราไม่ได้มาออกสื่อเราช่วยบางคนเนี่ยมีช่วยส่วนตัวก็มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องไม่สร้าง
ปัญหาให้กับสังคม รู้สึกว่าหลายๆคนเป็นเกรียนอ่ะเข้ามาเกรียน
เออเข้ามาเกลียน
ซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะใน part ของเนี้ยมักทำอยู่เสมอ พอมาเห็นเราแต่งตัวสวยๆก็ด่าเราบางครั้งมาด่าว่าแต่งตัวบ้าบอไปวันๆ
ใช่
ดราม่ายังไม่จบว่าไม่ช่วยเหลือคนอื่น มีดราม่าเข้ามาว่าทำบุญก็แล้วเนี่ยก็ยังสร้างภาพ
แกคิดว่านะครับไม่ว่าเราจะทำดีหรือทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็มีทั้งหน้าและหลังติดทองหลังพระติดทองหน้าพระเพียงแต่คนเรามันจะ balance หน้าหรือหลังอันไหนมากกว่ากันถ้าเกิดสมมุติว่าใจแก๊ปกับพี่มาร์กเนี่ยคิดว่าทำบุญเอาหน้าเราทำอยู่ข้างหลังเยอะโดย่ที่เราไม่ได้เอามา
ใช
show off
ยังไงเนี่ยอยากให้อาจารย์มาร์คค่ะกับคุณแก๊ปเนี่ยฝากส่งท้ายให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนที่ตัวเองรักด้วยค่ะ
ในภาวะอย่างเงี้ยสำคัญที่สุดคือเรื่องของการตั้งสติแล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญน่ะในเบื้องต้นน่ะ social distancing เป็นสิ่งสำคัญอยากให้กำลังใจทุกคนนะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ